เดี๋ยว <laughs> กูโดนจับอีกแล้ว ไม่เพื่อน ท้าย part ที่แล้วนะครับบอกเอาไว้ว่า <laughs> ตอนนี้เราจะไม่ตาย <laughs> เริ่มมาตาแรกแม่งก็เอาเลย <laughs> boost แก๊ส โอเคอุ้ย one hit kill เอาว่า ตรงนี้มีจุดเติมแก๊สหนึ่งจุดเอเลนมึงก็เดินเร็วๆหน่อยได้ปะวะ แบกเหมือนมันหนักเลยเนาะ <laughs> เอเลนบอกไม่หนักบ้านมึงนี่ โอเค boost แก๊สแล้วก็ อุ้ย เอาอีกแล้วไอ้หมอนี่มันยังเก่งคิดว่าหัวหน้ารีไวล์มาเอง <laughs> ออกสายฟ้าไป อุ้ยได้ปะ ไม่ได้นะครับเมื่อกี้มันได้ตายก่อนนะไม่ตัวนั้นหนึ่งตัว บูท โอเคตายแล้ว หอกสายฟ้าหอกสายฟ้ากำลัง cooldown อยู่ครับ3 วิ 2 วิ 1 วิเรียบร้อย เอาหอกสายฟ้าเอ้า <laughs> ใครมาขวางหอกกู <laughs> มาบายครับเรียบร้อยตาลบอดตาลบอดตาลบอดสวยงาม เดี๋ยวทำไมอยู่ดีเพลงปิดวะโอเคอย่าปิดอย่าปิด <laughs> กำลังมันอารมณ์มันกำลังมา หอกสายฟ้า หอกสายฟ้าพุ่ง ที่เดียวตายว่ะ เดี๋ยวจะฆ่าได้ทุกๆ20 วิครับหอกสายฟ้าจะไม่ใช้ทุกๆ20 วินะ ตัวนั้นบาย ไม่ทันละตัวนี้ ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้หาจุดขึ้นคอไม่ได้ เอาสวยเพื่อน อุ้ยเอเลนชิบหายไม่มีใครไปปกป้องมันเลย เอเลนรอกูด้วย <laughs> เดี๋ยวเอเลนจะตายเพื่อน มานี่มึงมานี่โอเค เรียบร้อยมาเดินต่อเฮ้ยไม่มีใครมาดูเลย บายบายแล้วตัวนี้ bye แล้วลงมาที่ต้นคอ ต้นคอแม่งเลยหอกสายฟ้ายัดคอแม่งกัน <laughs> คืออย่างดีเลยหอกสายฟ้าไม่อยากคิดถึงอาวุธระดับ Legendary นะครับนี่ขนาดเป็นระดับ epic นะเนี่ยเฮ้ย อย่าทำเอเลน โอเค ที่ต้นคอที่ต้นคอใครก็ได้ขึ้นมาที่ต้นคอสวยเพื่อนสวยงาม เราก็ reload มีดอยู่เรื่อยนะทำไมแรงมีดเรามัน ทำไมแรงมีดเราไม่ค่อยแรง อย่ามายุ่ง ตอนนี้เจอปัญหาอย่างหนึ่งนะครับคือแก๊สเราเริ่มจะหมดแล้วเลือดเอเลนก็ใกล้จะหมดเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับ โอเคหนึ่งตัวตาย คือผมจะสเปซต่อไปตัวต่อไปอ่ะคือผมทำไม่ได้เว้ยไม่รู้ทำไงนะครับ หรือว่าเรายังไม่เซียนก็ไม่รู้นะจุ๊บแล้วก็อย่างงี้ปะ จุ๊บจุ๊บอย่างงี้ปะ เอาเอาลูกเอา <laughs> เอเลนไม่จะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย สวย อุ้ยผ่านว่ะ ได้เงินมา274นะครับไททันคิวไป8ตัว mission complete นั่นแหละคือหนทางสู่การเป็นหัวหน้ารีวายไงล่ะ ทีนี้เราก็มีเงินกลับไปสุ่ม มีเงินกลับไปสุ่มแล้วตอนนี้เงินมี601ใครเขาเก็บเงินกันวะฮะไม่มีใครเขาเก็บเงินกันหรอก อุ้ย คิดว่ามันจะออก legendary เห็นค้างอยู่ซะนาน <laughs> โอเคเราไป chapter ต่อไปดีกว่านะครับ skin shop วะ skin shop อย่างนั้นเหรอ 7,000อ๋อนี่มันคือ skin ดาบใช่ไหมอุ้ยมีดาบ lightsaber ทุย lightsaber ด้วย 21,000 คือต้องเก็บเงินแบบ 21,000 นะครับถึงจะได้เป็น skin ดาบ lightsaber นะ สำหรับ chapter นี้ครับเป็น chapter ที่เราตายกันในคลิปที่แล้วยังไงล่ะเป็น chapter ที่มาหลอกให้แอนนี่เข้าป่านะครับแล้วก็สู้ โอเคแต่ว่ารอบนี้เราไม่เหมือน รอบที่แล้วไม่เหมือนรอบที่แล้ว บอก โอ้โหมาแย่งซีนเฉย นี่เอาตัวนี้ก็ได้ อย่าแย่งซีนผม บายบายบายแล้วก็ฟันฟันฟันหัวไม่ตายก็ หอกสายฟ้ายัดต่อไป <laughs> ทำไมผมยิงสลิงไปแล้วมันบายตลอดเลยวะหรือว่าเป็นเพราะว่าเรายิงใส่ตามันก็ไม่รู้ เพลงไม่อย่างมาเพลงไม่อย่างเอาตอนนี้คือเหมือนผมใส่ชุดนักสำรวจนะครับแล้วก็ได้โลดแล่นไปโลกของอนิเมะ <laughs> เกินไปอุ้ยทำไมแต่ละคนคือมันโฉบไปโฉบมาจนเราไม่ได้ทำอะไรเลยวะ กูเล่นกับหัวหน้ารีวายอยู่วะนี่ ชิบหายเอ้ยตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ขอซีนหน่อยเถอะ ขอซีนซีนหน่อยมาดิมาดิโอ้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  ไททันบอกมึงเป็นอะไร โดนแดกแม่งซะเลย เมื่อกี้ไม่ไหวนะครับเจอพวกไททันวิปริตเข้าไปไททันคานเข้าไปคือเสียทรงหมดเลย <laughs> คือจะยิงสลิงให้โดนคอแม่งวะ ไอ้พวกไททันที่มันนอนอยู่แบบที่มันเดินสี่ขาเนี่ยเอาวะหวังว่าตอนนี้จะไม่มีคนเก่งครับเราจะได้ฉายบ้างไง เราจะได้ฉายบ้างคือตามจริงเล่นในคอมมันต้องได้เปรียบกว่าคนที่เขาเล่นในมือถือไม่ใช่เหรอวะ ทำไมกูแลกากเหลือเกินวะ มานี่ ไอ้เปรมชัยไททันเปรมชัย <laughs> หน้าเหมือนเปรมชัยที่ผาย เอาหอกสายฟ้าไปสวยแขนหลุด เราจะไม่ไปยุ่งกับไททันที่มันเดินสี่ขาแล้วนะครับ มานี่มานี่เอ้ยเอาตัวเดียวกับผมเอ้ยไอ้หมอนี่ มึงแย่งซีนกูอีกแล้ว พุ่ง โอเค705เฮ้ยถ้าเราทำเราก็ทำได้นะ โอเคตัวนั้นมันกำลังสนใจใครไม่รู้เอาจังหวะนี้แหละ บูทแก๊สฟันเดี๋ยวขอเอาหอกสายฟ้าไปกิน <laughs> ถ้าเราพลาดปุ๊บนะครับเรายิงหอกสายฟ้าทันทีครับคุณผู้ชมเพื่อป้องกันการที่มันจะจับเรากินนั่นเอง <laughs> ผมจะไม่ไปยุ่งกับไททันที่มันเดินสี่ขาบายไปมึงอะโอเคเฮ้ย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 ไม่ขึ้นต้นไม้ก่อน <laughs> แม่งเดินมาน่ากลัวชิบหายคือเราต้อง protect เมืองเว้ยแต่ว่าเราไม่ได้ป้องกันอะไรเลย มานี่มานี่โอ๊ยไม่ได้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 ไม่เฮ้ยกูโดนจับวันนี้ โดนจับหรือโดนเหยียบ ออกมา มันบังคับยากมาก โอ้ยเอาใหม่กัน โอเคบายไปสวยมาถ้าเกิดตายรอบนี้นะครับ คือจบไปนะคุณผู้ชม จบ ใครมันมาแย่งกูนักหนาวะเนี่ยเฮ้ยดูดิแต่ละคนเก่งชิบหาย เอาหอกสายฟ้าไปปะล่ะ มีเปล่ามีใช้แบบผมเปล่าหอกสายฟ้า มีใช้แบบกูเปล่าหอกสายฟ้าโอ้โหดูขนาดหอกสายฟ้ายังฆ่าไม่ทันแม่งเลย <laughs> ทำไมพวกมึงเก่งกันจังเลยวะอุ้ยดูแต่ละตัวโอ้มึงเป็นใครเนี่ยเหมือนเรามีกองทัพรีไวล์เลยว่ะ วบแวบวบแวบวบแวบไอ้พวกนี้คือ เกิดไม่ทันเลยอะโอเคไปนู้น มาดิวะขอสักอ๋อกูบินไม่ทันมึงแล้วขอสักตัว เฮ้ย ตัวนี้แหละไม่มีใครเห็นแน่ไม่มีใครเห็นแน่ตัวเนี้ย กูไม่ทันอีกแล้ว <laughs> มึงเล่นกันไปเลยมึงเล่นกันไปเลยคือผมจะไม่เล่นแล้วคุณผู้ชมผมจะยืนรออยู่ที่หมู่บ้านนี้แล้วกันนะหมู่บ้านที่มาให้เรา protect เนี่ยนะไททันนะครับเหลืออีก3ตัว2ตัวนะครับเหลือ1ตัว เรียบร้อยไททันหมด ใช่ไททันหมดนะครับคุณผู้ชม ไททันหมดแล้วคือไททันมันยังเดินเข้ามาเฉียดสนามตรงนี้ไม่ได้เลย What the fuck คือ มึงฆ่าไป59ตัว มึงโปรปะเนี่ย กูถามจริง โอเคคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็จบที่ตรงนี้ก่อนเลยกันนะครับสำหรับเส้นทางในการเป็นไททันของเรานะครับเอ้ยไม่ใช่ในการเป็นไททันในการเป็นนักสำรวจผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ด้วยนะผมได้รู้ว่าชอบนะครับแล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกมหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วบ๊ายบาย